นี่เห็นไหม ต้มแต่แม่น่ะหักเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> เชียร์พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนมาพอกับสไตล์คือเก่าพี่น้องจ้าวันนี้สไตล์ผ้าพีผ้าน้องให้มากินนี่เลยพี่น้องจ้าหมูปิ้งนมสดพี่น้อง เฮ็ดเองเลย หมักข้ามคืนนะคะ นุ่มเด้งพี่น้องจ้า แล้วก็ตำโคราชพี่น้อง ตำไทยใส่ปลาแดก เขาเอิ้นตำโคราชเนาะ ตำไทยใส่ปลาร้า คือตำอีสานนี่แหละแต่ว่า ใส่บักถั่วดินซื่อๆ ใส่บักถั่วดินก็สิเป็นตำไทย ครับ ใส่มันปลาหมึกหนวดปลาหมึกความพี่น้องบ่แม่น ปลาหมึกสายเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนยำบักบวบแซ่บแซ่บเนี่ย เราคือมัก พี่น้องตำพริกบะแหลก บักพริกมันเผ็ดโพด <laughs> มันเผ็ดบ่พอก็กัดกินเอา อู้ สุดยอด เชียร์พี่น้อง น้ำผึ้ง <laughs> น้ำผึ้งส่งเย็น ชื่นใจ แก้หนาว ปีนี้อากาศเป็นไงบุพี่น้องเอ้ย แล้วฝนตกตลอดเวลา มืดครึ้มตลอดเวลา ปีกายยังอากาศดี อากาศคือทรงโลกเสียม สลาย ในเร็วมื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง ให้ต้องกินมะเขือ สะใจบ่ สาวต่ายตำไทยให้สามีสาวต่ายอันครึ่งเม็ด บักพริก เผ็ดว่าซั่นน่ะ หน่วยหยังครึ่งเม็ด ครึ่งหน่วยหนึ่ง มันเผ็ด พริกอันนี้ แล้วมองแต่แม่น่าฮักเนาะ ปลาหมึก สวัสดีค่ะ ไปส่งเมสเสจมาเนาะ แบบเสียงโทรศัพท์ติ๊งนิ่งนิ่งนิ่งพะนะ มื้อนี้สาวต่ายว่าสิเอากล้องถ่ายวิดีโอเลย บ่ทันได้เสร็จอยู่ เดี๋ยวไปตั้งค่าก่อน ตั้งค่าแล้วก็เซ็ตเครื่อง ภาพก็อาจจะแจ่มกว่านี้ ทำบ่ได้ ยาวๆ ยาวเลย พริกหยังบุ เป็นแช่แข็ง สิเอามาจากบ้านเฮาพุ้นล่ะ คือว่า เบิ่งส้ม หาพริกสดกินยากยามเนี่ย มันหนาว มีเงินก็หาซื้อยาก เลยบ่กิน มีอะไรก็กินอันนั้นนะพี่น้องเนาะ กินยากอะไรก็บ่ดีเลย หมูปิ้งแซ่บคักพี่น้อง มันบ่คือ Finish now. ลืมบอกภาษาอังกฤษ Sorry, I forgot to talk English language. ลืม Papaya salad with octopus. โอ้ little octopus. อันฝรั่งเพิ่นบอกให้เว้าแน่นะ พี่น้องจ้า Super delicious. It's pork. Barbecue pork. เอาไปสู่อันหมู่เวียดนามกิน เพิ่นเอิ้นแหนมเนือง เวียดนาม they call แหนมเนือง นางกินนางว่า เอ้า แหนมเนืองตัวนี้ นางว่า คนเวียดนาม หมู่เวียดนาม แต่รสชาติก็คล้ายๆ กันล่ะ แค่เฮาเอามาปิ้งเนาะ แต่ว่าบ้านฉันเอิ้นหมูปิ้งเด้ ใส่นมสดเด้ ว่าจั่งซี้ เออ หั่นล่ะ อันเดียวกัน คือกันว่ะ พี่น้องจ๋า เบิด เบิดอีหลี เหลือแต่ผัก ผัก กินกับแจ่วหั้นแหล้ว กินอีกได้มื้อแลง สิกินอันกับป่น ป่นบักข่อ บักข่อมื้อนั่นล่ะ เตรียมป่น <laughs> ว่าสิเฮ็ดขนม น้ำยาขนมจีน ว่าบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> คือยากแท้บุ ไปแล้วพี่น้อง เบิดแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปแล้ว ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวใต้ ขอให้มีความสุขหลายๆ พี่น้องจ๋า ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสู่สิ่งสู่อย่าง สาธุเด้อพี่น้องเอ้ย บุญกุศลที่เคยเฮ็ดมาปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คน ถ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า